Establishing a city here will be a boon to Athens. There is plenty of silver ore to be had here, silver that can be minted into the drachmas that Athens will need to thrive. Living here won't be easy, though, because the land is very unkind.
สถานที่ตั้งเมืองแห่งนี้ เป็นจุดที่ดีอีกที่หนึ่งของเอเธนเพราะว่าที่นี่มี แร่เหล็ก ที่ พอสำหรับที่นี่ และมันสามารถถูกเอาไป ขุดกลายเป็นเหรียญให้ชาวเอเธนสามารถใช้มีชีวิตต่อไปได้ แต่ว่าการอาศัยอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงป้องกล้าที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ไม่ปราณีกับใครเลย แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 8 แล้วลดฟีสไปที่ 765 อย่างน้อยก็ต้องให้มีปริมาณพอที่จะเก็บนั่นได้ และก็แน่นอน ตลาด สถานที่ ปากกับปาก และก็เทียน ต้องทำ2จุดคือบรอนซ์กับเงิน
You can discover more about a person in an hour of play than in a year of conversation.
รับทุกอย่าง รับเฉพาะฟรีส โอลิมเปียโมโห อะไรเนี่ย ส่งไปเลย เหลือแต่รายได้ ไม่ได้15,000ต่อปี
There was never a genius without a tinkling of
ดูสิตรงนี้แถวนี้สร้างพาเลสได้ไหม น่าจะได้ ดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่แต่ว่า ก็ไม่มีที่สร้างแล้วดิอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มินสิ8%คืออีก8คน ลงละประมาณ15ถ้าสร้างอีกหลังหนึ่งคือหมดแล้ว
The Laurian mines give Athens the economic stability it so desperately needs.
ลาเลียนเมืองลาเลียนนั้นก็ ทำให้เอเธน สามารถรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจได้อย่างที่ต้องการจริงๆ